กลางฤดูหนาวของปีพ.ศ. 2545 คืนหนึ่ง อากาศเย็นยะเยือก ลมพัดแรงเป็นระยะระยะ ท่ามกลางความเงียบของถนนสายชนบทในจังหวัดเชียงใหม่ มีเสียงเคาะประตูสำนักงานเล็กๆ ของคณะหนังกลางแปลงแห่งหนึ่ง ชายวัยกลางคนใบหน้าเคร่งขรึม ผิวเข้มกร้านแดดเหมือนชาวบ้านทั่วไป สวมเสื้อผ้าส่อมซ่อแต่สะอาด ยืนอยู่หน้าประตู เขาไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงเอ่ยด้วยเสียงต่ำว่า ขอจ้างฉายหนัง คืนนี้ หัวหน้าคณะหนังงุนงงเล็กน้อย เพราะไม่ค่อยมีใครจ้างงานด่วนแบบนี้ โดยเฉพาะในคืนที่อากาศหนาวจัดเช่นนี้ เขาถามกลับว่า คืนนี้เลยเหรอพ่อ จะทันเหรอ ชายคนนั้นยื่นซองกระดาษสีน้ำตาลให้ พร้อมตอบเรียบๆ ในนี้มีเงินมัดจำครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งจะให้หลังหนังจบ คืนนี้เป็นวันสำคัญของหมู่บ้านเรา ขอเถอะ หัวหน้าคณะเปิดซองดู เงินสดปึกใหญ่เรียงเป็นระเบียบอยู่ในนั้น จำนวนเกือบเท่าค่าจ้างเต็มวัน เขารู้ทันทีว่าคนนี้เอาจริง เมื่อถามชื่อหมู่บ้าน ชายคนนั้นบอกว่า บ้านห้วยตอง ต้องใช้ทางป่า แต่อย่าห่วง ทางไปถึงแน่นอน แล้วเขาก็หยิบแผนที่มือวาดเก่าๆขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ เส้นทางที่ลากไว้เป็นเส้นเดียววกวนเข้าไปในหุบเขา หัวหน้าคณะหนังจำได้ลางๆว่า หมู่บ้านนั้นเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยมีใครไปฉายหนังให้เลยสักครั้ง ก่อนจากไป ชายคนนั้นหันกลับมาพูดประโยคหนึ่ง ที่ยังฝังอยู่ในความทรงจำของทุกคนจนถึงวันนี้ อย่าทักใคร อย่าคุยกับชาวบ้าน แค่ฉายหนังให้จบแล้วกลับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่มีแววขู่ ไม่มีอารมณ์ แต่น้ำเสียงนั้นกลับทำให้ลำคอของหัวหน้าคณะหนังรู้สึกแห้งผากทันที หลังจากที่ชายคนนั้นเดินหายไปในความมืด คณะหนังทั้งคณะต่างมองหน้ากัน บางคนเริ่มลังเล บางคนบอกว่าไม่ควรไป แต่หัวหน้าคณะหนังกลับพูดว่า เงินจ่ายมาก่อนครึ่งหนึ่งแล้ว อีกอย่างพวกเราก็เคยไปฉายไกลกว่านี้มาแล้วนี่นะ จะกลัวอะไรกัน เสียงตกลงกันเบาๆท่ามกลางความอึมครึมของบรรยากาศ พวกเขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่กำลังจะเจอในคืนนั้น ไม่ใช่แค่การฉายหนังกลางแปลง แต่คือ การฉายหนังให้กับผู้ชมที่ไม่มีลมหายใจ
หลังจากคำสั่งห้ามทักใครในหมู่บ้านดังขึ้นจากปากผู้ว่าจ้างปริศนา คณะหนังกลางแปลงทั้ง5คนก็ตัดสินใจเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถกระบะ พร้อมเครื่องฉาย เสียงเจียวแจ้วในคณะเริ่มหายไป เหลือเพียงความเงียบที่ผิดปกติ เหมือนทุกคนกำลังรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล พวกเขาเริ่มออกเดินทางตอน5 โมงเย็น ขับรถเข้าสู่เส้นทางสายรองที่ไม่ค่อยมีใครใช้ เส้นทางนั้นเริ่มแคบลงเรื่อยๆ จากถนนลาดยางกลายเป็นลูกรัง แล้วค่อยๆ กลายเป็นทางดินแดง สองข้างทางมีแต่ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมจนแสงแดดลอดแทบไม่ถึงพื้น อากาศหนาวจัดกว่าปกติ แม้จะยังไม่ค่ำ แต่ความเย็นนั้นไม่เหมือนอากาศหนาวธรรมดา มันเย็นแบบที่ทำให้คนรู้สึกขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุ ต้นไม้เริ่มแอ่นตัวเข้าหากัน เหมือนโค้งรับผู้มาเยือน นกเงียบเสียง หมาไม่มีเสียงเห่า ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง ความเงียบชวนให้หูอื้อ คนขับเร่งเครื่องเร็วขึ้น เพราะรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในที่แบบนี้นานนัก พอผ่านทางโค้งที่3รถจอดกระทันหัน ไฟหน้ารถส่องไปเห็นเสาไม้ไผ่สูงประมาณ2 เมตร ปักอยู่กลางทาง บนยอดเสามีเชือกแดงผูกเศษผ้าขาวพริ้วไหว คล้ายกับเครื่องผูกห้ามแบบทางเหนือ ที่ใช้ป้องกันสิ่งชั่วร้าย หรือเขตต้องห้าม หัวหน้าคณะหนังลงจากรถ เขาเดินไปดูใกล้ๆแล้วพูดเบาๆ อาจเป็นเครื่องปักห้ามเข้าหมู่บ้านตอนกลางคืน แต่ชายคนนั้นก็ยืนยันว่าให้ไปถึงก่อนทุ่มตรง เสียงเครื่องยนต์ถูกสตาร์ทอีกครั้ง เสาไม้ไผ่ถูกขยับออกข้างทาง รถค่อยๆลุยผ่านไปในความมืดที่เริ่มกลืนกินแสงสุดท้ายของวัน เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว หมอกเริ่มหนาแน่น หนาแบบที่ไฟหน้ารถแทบส่องไม่พ้น กลิ่นอับชื้นของใบไม้เปียกน้ำ หญ้ารกรุงรัง และกลิ่นโคลนสดชัดเจนขึ้น ในที่สุดก็เห็นป้ายไม้เก่าเขียนด้วยสีแดงจางๆว่า บ้านห้วยตอง เมื่อขับลึกเข้าไปในหมู่บ้าน สิ่งแรกที่รู้สึกได้ไม่ใช่บ้านหรือผู้คน แต่คือความเงียบ ความเงียบที่ไม่ควรจะมีในหมู่บ้านที่มีคนอาศัยอยู่ ไม่มีเด็กวิ่งเล่น ไม่มีผู้ใหญ่กำลังหุงข้าว ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า บ้านไม้เล็กๆเรียงรายเหมือนปกติ แต่ทุกบานหน้าต่างปิดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีควันไฟ ไม่มีเงาคนแม้แต่เงาเดียว พวกเขาขับต่อจนมาถึงลานกว้างกลางหมู่บ้าน หัวหน้าคณะชะลอรถ มองซ้ายขวา ก่อนพูดด้วยเสียงแผ่ว ถึงแล้ว แต่ทำไมมันเงียบขนาดนี้ ไม่มีใครตอบ เพราะทุกคนรู้สึกเหมือนกัน มันเงียบจนน่าขนลุก เงียบแบบที่รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังจับจ้องอยู่ในความมืด ชายผู้ว่าจ้างไม่ได้มารอ ไม่มีใครมาต้อนรับ ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีแสงไฟนำทาง มีเพียงหมอกจางๆที่ลอยอยู่บนพื้นดิน และกลิ่นโคลนเปียกที่แรงขึ้นเรื่อยๆ คณะหนังลงจากรถอย่างลังเล ตั้งอุปกรณ์ฉายหนังในความเงียบอย่างไม่มั่นใจ โดยไม่มีใครรู้เลยว่า พวกเขากำลังเริ่มต้นฉายหนังกลางแปลงให้กับหมู่บ้านของวิญญาณ
ลานดินกลางหมู่บ้านบ้านห้วยตอง ถูกใช้เป็นพื้นที่ฉายหนังกลางแปลง แม้จะไม่มีใครออกมาต้อนรับ ไม่มีการแนะนำสถานที่ ไม่มีแม้แต่เสียงชาวบ้าน แต่หัวหน้าคณะหนังตัดสินใจเริ่มติดตั้งอุปกรณ์ตามที่ตกลงกันไว้ ทุกอย่างถูกจัดอย่างรีบเร่งและเงียบกริบ ไม่มีใครในคณะกล้าเอ่ยปากพูดเรื่องความผิดปกติที่เห็นชัดเจน หมู่บ้านที่ควรมีชีวิตกลับเงียบเย็นเหมือนถูกแช่แข็ง เมื่อฟิล์มพร้อม เสียงเปิดเครื่องฉายก็ดังขึ้นแผ่วๆ เสียงลั่นของม้วนฟิล์มหมุน เสียงลำโพงแหลมแหลมขาดขาดๆกลายเป็นเสียงเดียวที่แทรกอยู่ในความเงียบของหมู่บ้าน และแล้วก็มีสิ่งที่ทุกคนรอคอยปรากฏขึ้น จากความมืดรอบๆลาน คนกลุ่มหนึ่งเริ่มเดินออกมาช้าๆ ผู้หญิงนุ่งซิ่น ผู้ชายสวมเสื้อม่อห้อม เด็กๆเดินจูงมือผู้ใหญ่ตามกันเป็นแถว แต่ที่แปลกกว่าทุกอย่างก็คือ พวกเขาเงียบสนิท ไม่มีใครพูด ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า ทุกคนมานั่งเรียงกันหน้าจอหนังอย่างเป็นระเบียบ แถวหน้าไปจนถึงแถวสุดท้าย ค่อยๆเต็มไปด้วย คนดูที่หน้าตาเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่เมื่อสังเกตดีๆ ก็จะเห็นความผิดปกติบางอย่าง ใบหน้าบางคนซีดขาวเหมือนไม่มีเลือดไหลเวียน ดวงตาบางคู่ไร้แววและเบิกโพลงนิ่งๆ บางคนดูเหมือนจะมีคราบโคลนแห้งติดอยู่ที่ปลายเท้า หรือชายเสื้อ และบางคนเมื่อไฟจากเครื่องฉายสะท้อนผ่านร่าง กลับไม่ปรากฏเงา เสียงหนังเริ่มฉาย กลายเป็นเสียงเดียวในลานโล่ง แต่กลับไม่มีใครแสดงสีหน้าสนุกสนาน ไม่มีใครหัวเราะกับฉากตลก ไม่มีใครพูดจา ผู้ชมทั้งหมดนั่งนิ่งอย่างเคร่งขรึม หัวหน้าคณะหนังเริ่มรู้สึกผิดสังเกต เขาหันไปพูดกับช่างเสียงเบาๆ แปลกไหม คนดูนิ่งไปหมด เหมือนไม่ใช่คน ช่างเสียงไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้าเบาๆ แต่ดวงตากลับจับจ้องไปยังหญิงชราคนหนึ่งแถวหน้า หญิงชราคนนั้นนั่งนิ่งสนิทไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย แต่ที่ทำให้ช่างเสียงต้องกลืนน้ำลายคือ ดวงตาของเธอไม่กระพริบแม้แต่นิดเดียวตลอด10 นาทีที่ผ่านมา ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านหลังเวที ชายหนุ่มอีกคนที่นั่งใกล้เครื่องฉายขยับตัวแล้วเอ่ยเบาๆ พี่สังเกตไหมว่าคนพวกนี้ไม่มีใครกระพริบตาเลยสักคน ทันใดนั้น เสียงเครื่องฉายสะดุดเบาๆ แสงภาพบนจอขาดตอนไปเพียงเสี้ยววินาที แต่นั่นเพียงพอให้ผู้ฉายหนังมองเห็นผู้ชมทุกคนที่กำลังจ้องมาทางเขาพร้อมกันในวินาทีเดียว ดวงตาทุกคู่ สีหน้าทุกคน นิ่ง ไร้อารมณ์ และว่างเปล่าอย่างน่ากลัว ผู้ฉายหนังรู้สึกหนาวเยือกไปทั่วร่าง แม้จะมีไฟจากเครื่องฉายช่วยให้ความร้อน เขาหันไปมองเพื่อนร่วมคณะแล้วกระซิบเบาๆ ฉันว่าพวกเรากำลังฉายหนังให้คนตายดูอยู่จริงๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าหยุดฉายหนัง เพราะยังไม่ถึงตอนจบ และพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าผู้ชมเงียบๆเหล่านั้นกำลังเฝ้ารอดูจนจบอย่างตั้งใจ จ้องเขม็ง ไม่กระพริบตา
เสียงหนังยังคงดำเนินต่อไป ภาพขาวดำบนจอสะท้อนผ่านละอองหมอกที่ลอยเหนือพื้นดินเบาๆ อากาศเย็นเยียบจนแทบไม่มีใครในคณะหนังกล้าขยับตัว ทุกคนจ้องภาพตรงหน้าเงียบๆ พร้อมเฝ้ามองผู้ชมที่ไม่เปล่งเสียงแม้แต่น้อย แม้จะมีคนมานั่งเต็มลาน แต่ความเงียบก็ไม่เคยหายไป ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงเด็กวิ่งเล่น ไม่มีเสียงขยับตัวจากผู้ชมเลย เหมือนคนเหล่านั้นไม่ได้มีชีวิตอยู่จริง เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง หัวหน้าคณะหนังเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่ง เขาหรี่ตาและเพ่งไปยังแถวหน้าสุด แสงจากเครื่องฉายสะท้อนผ่านผู้ชม จนเงาของพวกเขาทอดลงกับพื้น แต่ผู้ชายที่นั่งริมซ้ายสุดไม่มีเงา แสงลอดผ่านตัวเขาไป เหมือนไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลย เขาหันไปถามช่างกล้องเบาๆ เฮ้ย เห็นเหมือนฉันไหม ทำไมคนนั้นถึงไม่มีเงา ช่างกล้องเงียบไปสักครู่ก่อนตอบเบาๆด้วยเสียงสั่นๆ ไม่ใช่แค่คนนั้น ดูดีๆ แถวหลังๆ ก็ไม่มีเงาเหมือนกัน หัวหน้าคณะกลืนน้ำลาย เขาหยิบไฟฉายส่องลองไปยังกลุ่มคนดู แสงไฟสะท้อนกลับมาแบบแปลกประหลาด บางคนร่างกายซีดจนเหมือนเป็นสีเทา บางคนใบหน้าหมองคล้ำ มีคราบโคลนแห้งติดที่แขนขา และหลายคนนั่งนิ่งในท่าทางที่ดูผิดธรรมชาติอย่างบอกไม่ถูก แล้วอยู่ๆกลิ่นบางอย่างก็ลอยเข้าจมูก มันเป็นกลิ่นโคลนเปียก คลุกกับกลิ่นไม้ผุผุกลิ่นอับของใบไม้เน่า และกลิ่นเหม็นบางอย่างที่คล้ายกับกลิ่นศพ ช่างเสียมที่นั่งใกล้ลำโพงถึงกับยกผ้าขึ้นปิดจมูก กลิ่นอะไรเน่าๆวะพี่ มันแรงขึ้นเรื่อยๆเลย ในขณะเดียวกันนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่าน ผืนผ้าใบจอหนังสั่นเบาๆ และเสียงในลำโพงขาดหายไปชั่วขณะ ผู้ฉายหนังรีบลุกขึ้นเช็คสายไฟ หลังเครื่อง แต่ขณะที่เขาก้มลงไป เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆเป่ารดต้นคอของเขาชัดเจน เขาสะดุ้ง หันขวับกลับไป แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเลย เขาสบตากับหัวหน้าคณะและพูดเบาๆว่า เมื่อกี้มีคนมายืนอยู่ข้างหลังฉัน จริงๆ หัวหน้าคณะมองไปรอบบริเวณอีกครั้ง ตอนนี้เขาเริ่มแน่ใจว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติอยู่ตรงหน้าจริงๆ เขาหันไปมองผู้ชมอีกครั้ง และคราวนี้เขาสังเกตเห็นว่า ไม่มีใครกระพริบตาเลยตลอดชั่วโมงที่ผ่านมา ทุกคนจ้องมองจอหนังเขม็นเหมือนถูกสะกดไว้ บางคนแม้จะมีแมลงเกาะที่แก้มหรือหน้าผาก ก็ยังคงไม่ขยับแม้แต่น้อย เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ความอึดอัดทวีขึ้นเรื่อยๆ คณะหนังกลางแปลงทั้งคณะเริ่มไม่มีใครพูดอะไรอีกแล้ว ไม่มีใครอยากหันไปมองผู้ชมเหล่านั้นโดยตรง ทุกคนแค่อยากให้หนังจบ และรีบเก็บของหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่พวกเขายังไม่รู้เลยว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดยังไม่เริ่มขึ้นด้วยซ้ำ
เสียงฟิล์มหมุนยังคงดังกรึบกรึบอย่างต่อเนื่อง เสียงลำโพงแหลมๆยังคงฉายภาพเรื่องราวของหนังกลางแปลงที่กำลังดำเนินไปอย่างปกติ แต่ความรู้สึกของทุกคนในคณะหนัง ไม่ปกติอีกต่อไป ไม่มีใครพูด ไม่มีใครขยับ ทุกคนรู้ดีว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่ความบังเอิญ ผู้ชมที่นั่งนิ่งไม่กระพริบตา กลิ่นโคลนเน่าเหม็นคละคลุ้ง เงาที่หายไป เสียงลมหายใจที่ไม่มีเจ้าของ แล้วมัน ก็เกิดขึ้น ช่างเสียงซึ่งนั่งอยู่หลังเครื่องฉายได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังหู เสียงนั้นเบา แต่ชัดเจน ไม่ใช่เสียงลมหรือเสียงลำโพงแตก แต่เป็นเสียงของใครบางคนจริงๆ ขอบใจ ที่มาฉายให้เราดูเป็นครั้งสุดท้าย ช่างเสียงชะงักหยุดนิ่งทันที เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผากทั้งที่อากาศหนาวจัด เขาหันขวับกลับไปอย่างรวดเร็วแต่เบื้องหลังกลับไม่มีใครอยู่เลย มีแค่กล่องเครื่องมือกับลำโพงเก่าๆวางอยู่บนเก้าอี้ ไม่มีรอยเท้าไม่มีเงา ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้น เขาหันมามองหัวหน้าคณะหนังที่นั่งห่างไปไม่กี่ก้าว พี่ เมื่อกี้มีคนกระซิบข้างหูผมว่าขอบใจที่มาฉายให้เป็นครั้งสุดท้าย หัวหน้าคณะเบิกตากว้างเขาหยิบไฟฉายส่องรอบตัวทันทีแล้วพูดเบาๆว่า อย่าพูดเสียงดัง อย่าทำให้พวกเขารู้ว่า เรารู้ คำพูดนั้นไม่ได้ช่วยให้ช่างเสียงสบายใจขึ้นเลย ในทางตรงกันข้ามมันทำให้เขายิ่งแน่ใจว่า คณะหนังกลางแปลงของเขา กำลังฉายหนังให้ผีดูจริงๆเขานั่งนิ่งหายใจช้าๆและพยายามไม่ฟังเสียงรอบตัว แต่แล้วหางตาของเขาไปสะดุดเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่แถวหน้าสุด ใบหน้าของเธอซีดขาว ดวงตาจ้องตรงไม่กระพริบตา และน้ำตาไหลช้าๆออกมาโดยไม่มีสีหน้าใดๆน้ำตาไหล แต่ไร้อารมณ์ เหมือนกับว่าเธอกำลังโศกเศร้าในความทรงจำแต่วิญญาณของเธอไม่สามารถแสดงความรู้สึกได้อีกต่อไปแล้ว สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือ คนข้างๆเธอค่อยๆหันหน้ามามองช่างเสียงพร้อมกัน ช่างเสียงหันกลับไปยังลำโพงทันทีแต่ครั้งนี้เขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้อยู่ห่างไปไม่ถึง1 ฟุต คืนนี้ คือวันครบ49 วัน หลังเราตายพร้อมกันถึงหมู่บ้าน หัวใจเขาแทบหยุดเต้น คำพูดนั้นมันหมายถึงอะไร ในหัวเขาเริ่มนึกถึงข่าวเก่าๆที่เคยได้ยินผ่านหู เคยมีข่าวดินถล่มฝังหมู่บ้านแห่งหนึ่งในหุบเขาเหนือ ผู้คนในหมู่บ้านเสียชีวิตทั้งหมดไม่มีใครรอด และไม่มีใครกล้าเข้าไปในหมู่บ้านนั้นอีกเลย เขาเริ่มแน่ใจในใจแล้วว่า ที่นี่คือบ้านห้วยตองที่ถูกลืม แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ลืมอะไรเลย พวกเขายังอยู่ที่นี่ ยังรอ ยังต้องการอะไรบางอย่าง และคืนนี้ หนังเรื่องนี้อาจเป็นพิธีกรรมสุดท้ายของวิญญาณนับสิบที่ยังไม่ได้ไปเกิด
รุ่งเช้า หลังค่ำคืนที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง ทีมหนังกลางแปลงทั้ง5คน พากันเก็บของเงียบๆใส่รถอย่างรีบร้อน ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แต่แววตาของแต่ละคนบอกชัดเจนว่า ไม่มีใครลืมสิ่งที่เห็นตลอดคืนที่ผ่านมาได้เลย ฟ้าสางแล้ว แต่หมอกยังคงคลุมทึบ และอากาศยังคงเย็นเยือกแบบผิดฤดูกาล พวกเขาตัดสินใจเลี่ยงทางเดิม และขับรถอ้อมไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงที่มีถนนดินตัดผ่าน หลังจากขับไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มาถึงบ้านโป่งน้ำร้อน หมู่บ้านเล็กๆ ที่ยังมีชีวิตผู้คน เด็กวิ่งเล่น กลิ่นอาหารเช้าลอยออกจากครัว และเสียงหมาเห่าทักทาย มันคือบรรยากาศของหมู่บ้านที่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆ จนทำให้พวกเขาแทบกลั้นน้ำตาไม่ไหว เพราะเมื่อคืนมันเหมือนผ่านโลกหลังความตายมาแล้วจริงๆ หัวหน้าคณะหนังตรงไปยังร้านชำริมทาง ชายสูงวัยเจ้าของร้านหันมายิ้มรับ แล้วถามว่า มาจากไหนกันล่ะ ลุงเห็นรถคณะหนัง มีใครจ้างมางานเหรอ หัวหน้าคณะหนังสูดลมหายใจเข้าลึก และตอบไปว่า เมื่อคืนไปฉายให้บ้านห้วยตองมาครับ คนจ้างชื่อลุงคำปัน แกบอกว่ามีงานให้ฉายให้ชาวบ้านดู ทันทีที่พูดจบ รอยยิ้มของชายเจ้าของร้านชำก็หายไปทันที เขานิ่งไปประมาณ3 วินาที ก่อนหันมาพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหมือนตอนทักทายแรกๆ บ้านห้วยตอง หรือลุงพูดผิด หัวหน้าคณะหนังขมวดคิ้ว ไม่ผิดครับบ้านห้วยตอง เส้นทางในป่า แกให้แผนที่มือวาดมา เมื่อคืนมีคนดูเต็มลานเลยครับ ชายชราเงียบไปอีกครั้ง ก่อนถอนหายใจ แล้วหยิบหนังสือพิมพ์เก่าๆใต้โต๊ะขึ้นมา เขาเปิดหน้าหนึ่งที่มีพาดหัวตัวใหญ่ โศกนาฏกรรมดินถล่ม หมู่บ้านห้วยตองสูญสิ้น ชาวบ้านเสียชีวิตยกหมู่บ้าน 52 ศพ ภาพขาวดำแสดงให้เห็นเนินเขาถล่มทับหมู่บ้าน เศษบ้านไม้จมหายใต้โคลน รายชื่อผู้เสียชีวิต 52 คนถูกพิมพ์เรียงไว้ชัดเจน และในนั้นมีชื่อว่า นายคำปันอินตะ อายุ 53 ปี คนที่พวกเขาเพิ่งเจอเมื่อคืน
หัวหน้าคณะหนังค่อยๆวางหนังสือพิมพ์ลง เสียงในคอเหมือนกลืนอะไรไม่ลง ลำคอแห้งผาก หัวใจเต้นแรง ช่างกล้องคนหนึ่งในทีมถามเบาๆ แล้วที่พวกเราไปเมื่อคืน มันคืออะไร ชายเจ้าของร้านชำตอบเบาๆว่า นั่นมันผ่านมา 49 วันพอดี หมู่บ้านนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้ว ตำนานเขาว่ากันว่าทุกๆคืนที่ครบรอบวันตาย ผีในหมู่บ้านจะมาดูหนังด้วยกัน ลุงว่าพวกเองคงเป็นคณะหนังโชคร้ายอีกชุด ที่พวกเขาเรียกไปส่งวิญญาณ ทุกคนในคณะหนังนิ่งไปหมด ไม่มีใครพูดอะไรอีก พวกเขารู้แล้วว่าค่ำคืนที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับ แต่มันคือพิธีกรรมครั้งสุดท้ายของวิญญาณทั้งหมู่บ้านที่ยังไม่ยอมจากโลกนี้ไปเลย
หลังจากที่ได้รับรู้ความจริงว่า บ้านห้วยตองตายยกหมู่บ้านเมื่อ 49 วันก่อน บรรยากาศของโลกทั้งใบสำหรับทีมหนังกลางแปลงก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกคนเหมือนตกอยู่ในภวังค์หัวหน้าคณะหนังนั่งเงียบงัน พลิกดูซองเอกสารสีน้ำตาลที่ชายคนนั้นมอบให้ ข้างในมีเงินจริง แต่เมื่อส่องดูดีๆ แบงค์หลายใบเริ่มมีคราบน้ำโคลนเลอะอยู่ที่ขอบ และมีกลิ่นอับเหมือนของเก่าที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมา เขาเริ่มถามเจ้าของร้าน ลุงเคยเห็นผู้ชายชื่อคำปันไหม หรือจำหน้าตาได้บ้าง ชายชราส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดว่า คนในรูปข่าวนี้คือนายคำปันจริงๆ แต่เขาตายพร้อมลูกเมีย และถูกฝังอยู่ใต้ดินพร้อมกัน ไม่มีใครขุดขึ้นมาเลยสักคน หัวหน้าคณะตกใจ เพราะใบหน้าของชายในข่าวคือคนเดียวกับที่มาว่าจ้างเขาที่สำนักงาน เขาสวมเสื้อม่อฮ่อมสีหม่น ใส่หมวกใบเดิม และมีดวงตาลึกๆ ที่จ้องเขาแบบเรียบนิ่ง หัวหน้าคณะตัดสินใจขับรถกลับไปยังสำนักงาน เพื่อดูกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ด้านหน้าประตู เขาอยากพิสูจน์ว่าเมื่อคืนก่อนที่ชายคนนั้นจะมาว่าจ้าง เขาปรากฏตัวจริงหรือไม่ ฝ่ายกล้องถูกรื้อดูอย่างรวดเร็ว เวลา 01:43ของคืนก่อนฉายหนัง กล้องจับภาพหน้าร้านได้ชัดเจน มีรถยนต์วิ่งผ่านบ้าง มีสุนัขเดิน แต่ไม่มีใครเดินเข้ามาที่หน้าร้านเลย ทั้งที่ชายคนนั้นควรมาปรากฏอยู่ในภาพ ทั้งที่ทุกคนในคณะยืนยันว่าเจอเขา ยื่นเงิน ยื่นแผนที่ และย้ำว่าต้องฉายคืนนี้เท่านั้น ในกล้องไม่มีเขาเลย ไม่มีภาพชายคนนั้น ไม่มีแม้แต่เงาเดินผ่าน แต่เงินอยู่ตรงหน้า แผนที่อยู่ในมือ และพวกเขาไปฉายจริงๆ ช่างเสียงถึงกับพูดเบาๆว่า นี่มันหมายความว่ายังไง เราเจอวิญญาณที่มาในร่างคน หัวหน้าคณะตอบเสียงเบา ไม่ใช่แค่วิญญาณ เขาวางแผนมานานแล้ว เพื่อให้หนังเรื่องนั้นฉายในวันครบรอบ 49 วันของคนทั้งหมู่บ้าน บรรยากาศในห้องสำนักงานเย็นวูบลงอย่างประหลาด ขณะที่ทุกคนกำลังจ้องภาพกล้องวงจรปิดที่ว่างเปล่า อยู่ดีๆ หน้าจอก็กระพริบวูบหนึ่งราวกับกระแสไฟขาชั่วขณะ และในเสี้ยววินาทีนั้น มีภาพบางอย่างแวบผ่านหน้าจอ เป็นภาพใบหน้าของใครบางคนที่อยู่ใกล้กล้องมากจนเห็นเพียงครึ่งหน้า ซีด ลุบตา และมีรอยยิ้มบางๆที่ไม่ควรจะอยู่ในโลกนี้ พริบเดียว ภาพนั้นก็หายไป กล้องกลับมาสู่สภาพปกติ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ ทุกคนในห้องรู้แค่ว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ตามลำพังอีกต่อไปแล้ว
เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากคืนนั้น คณะหนังกลางแปลงยังคงรับงานตามต่างจังหวัด ไปฉายหนังในงานวัด งานบุญ งานศพเหมือนเดิม แต่ไม่มีครั้งไหนอีกเลย ที่พวกเขาจะลืมค่ำคืนอันเงียบงันที่หมู่บ้านห้วยตอง ในตอนแรก พวกเขาไม่แน่ใจว่าจะบอกใครดีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อข่าวเริ่มแพร่กระจายจากคำบอกเล่าของชาวบ้านในละแวกนั้น เรื่องผีจ้างหนังก็กลายเป็นตำนานเล่าขานเงียบๆในวงในของวงการหนังกลางแปลง ไม่มีใครกล้าล้อเล่น ไม่มีใครกล้าเอาไปพูดเล่นๆ เพราะคนที่รู้รู้ดีว่ามันเกิดขึ้นจริง ทางราชการในพื้นที่ออกประกาศ ปิดพื้นที่บ้านห้วยตองอย่างถาวร ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปโดยไม่มีเหตุจำเป็น ทางเข้าหมู่บ้านถูกตีไม้กั้น และมีป้ายเตือนสีแดงจางๆ เขียนด้วยมือ ติดไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ว่าห้ามผ่านเข้าหลังพระอาทิตย์ตก ผู้ไม่มีชีวิตจะกลับมารวมตัวกัน เพื่อรอดูหนังเรื่องสุดท้ายของพวกเขา ป้ายนี้ไม่มีลายเซ็น ไม่มีตราหน่วยงานใด แต่ชาวบ้านรู้ว่าใครเป็นคนเขียน ชายชราคนหนึ่งในหมู่บ้านใกล้เคียง เล่าว่าเคยเห็นคณะหนังกลางแปลงกลุ่มหนึ่ง เดินออกมาจากทางป่าก่อนฟ้าสาง สีหน้าของพวกเขาซีดขาว ร่างกายสั่น และไม่ยอมพูดอะไรสักคำ เขาบอกว่า นับจากวันนั้น เขาเริ่มฝันเห็นคนกลุ่มหนึ่ง นั่งอยู่ท่ามกลางลานโล่ง มองดูผ้าใบจอหนังว่างเปล่า ที่ไม่มีภาพ ไม่มีเสียง แต่นั่งดูด้วยแววตารอคอย พวกเขายังคงอยากดูหนังจนจบ เพราะคืนที่พวกเขาตาย หนังไม่ได้ฉาย และบางคืนที่ฟ้าเปิด หากคุณเดินทางผ่านเส้นทางป่าใกล้ห้วยตอง บางคนเล่าว่า พวกเขาเคยได้ยินเสียงหนังกลางแปลงลอยมาเบาๆ เสียงดนตรีจากลำโพงเก่าๆ เสียงภาคภาพยนตร์ขาดขาดหายหายๆแม้ว่าที่นั่นไม่มีใครอาศัยอยู่เลยมันนานแล้ว